สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็จะพาทุกคนไปดู vlog 1วันของเรากันค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็8โมง20แล้วนะคะเราก็กำลังจะไปมหาลัย และสิ่งที่ห้ามลืมเลยก็คือกระบอกน้ำนั่นเองค่ะ ที่เราจะพกไปกินที่มหาลัย ซึ่งเราก็ถึงมหาลัยแล้วนะคะ เราก็จะนั่งรถตะไลไปลงที่สล1แล้วเดินต่อไปที่คณะกันค่ะ วันนี้นะคะเราก็มีเรียนแค่วิชาเดียวแต่ว่าไม่ได้ถ่ายมา เดี๋ยวเราตัดไปตอนกินข้าวกันเลย ซึ่งวันเนี้ยเพื่อนอยากกินต้มเลือดหมูมาก เราก็เลยไปกินที่บาร์วิศวะจะบอกว่าร้านเนี้ยอร่อยมากแบบไม่ปรุงก็อร่อย กินเสร็จแล้วนะคะเราก็แยกย้ายกับเพื่อน แล้วก็พาน้องไปทำฟันต่อที่เมเจอร์รัชโยค่ะ โดยเรานะคะก็จะเลือกนั่ง BTS แทนการนั่งรถยนต์นะคะ เพื่อลดความเสียที่ปล่อยจากรถยนต์ค่ะเรานัดคุณหมอไว้ตอนบ่าย2ครึ่งนะคะ ซึ่งเราก็มาถึงก่อนเวลาแล้วก็จะไปเดินเล่นกันก่อน ถึงเวลานัดแล้วเราก็มาหาคุณหมอกันค่ะ จะบอกว่ารอน้องนานมากคือง่วงสุดๆ ตอนเย็นนะคะ คุณพ่อก็มารับพาไปรับหลานที่โรงเรียนค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะพาหลานไปงานวัดแถวบ้านกันค่ะ ของเล่นมีมากมายนะคะ แต่หลานเราเลือกที่จะขับโกคาร์ทค่ะ ซึ่งเป็นของเล่นผู้ชาย ของกินที่งานวัดนะคะ เยอะมากๆ ซึ่งคนก็เยอะมากเช่นกัน ยิ่งเป็นวันศุกร์อีกจะบอกว่าเยอะสุดๆ แล้วเสร็จแล้วนะคะ เหนื่อยแล้วก็ไปกินหมูกระทะกันค่ะทุกคน ร้านนี้อร่อยมากเหมือนเดิม คือไปกินกี่รอบก็คืออร่อยสุดๆ แล้วเราก็มาปิดท้ายด้วยของหวานค่ะ ซึ่งเป็นบิงซูของโปรดเราเอง